ร้านนิดาวิกสวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิววิกผมลอนยาวที่สุดของที่ร้านนะคะ ชื่อรุ่น ศูนย์หกสอง นะคะ หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะ ด้านในฮาฟวิกครึ่งหัวก็จะมีกิ๊บเสียบตรงกลางนะคะ กิ๊บป๊อกแป๊กนะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่ แล้วก็ตัวนี้เป็นกิ๊บตรงท้ายทอยให้เสียบเข้าไปนะคะ ตรงที่เรามัดหลังหนังยางตรงนี้นะคะ ผมจริงยาวเก็บขึ้นพับขึ้นได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะมีสายปรับตัวนี้เป็นสายพยุงผมด้านหลังไม่ให้ตกหล่นลงมาให้มันกระชับมากขึ้นนั่นเองนะคะ มีช่องให้ปรับนะคะ งานเย็บเป็นงานเย็บยางยืดอย่างดีนะคะ ยืดตามรอบศีรษะของลูกค้าได้เลยนะคะ แล้วก็ไหมนะคะเป็นไหมเกรดพรีเมียมไหมเกาหลีนะคะ ตัวนี้เป็นลอนใหญ่นะคะ ยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ยาวที่สุดเลย ก่อนอื่นเลยมัดจุกตรงกลางนะคะ จุกตรงนี้เพื่อที่จะกิฟตัวนี้เสียบนะคะ เพิ่มความแน่น เหลือผมข้างหน้าไว้นะคะ เหมือนที่แม่ค้าเหลือไว้เลย เพื่อที่จะตกแต่งทรงเพิ่มเติมนะคะ เสียบเข้าไปแล้วก็กิฟด้านข้าง ให้เสียบเข้าไปตรงด้านข้างของผมจริงเราได้เลยนะคะ เพิ่มความแน่นนะคะ ด้านหลังดึงลงมานะคะ แล้วก็ใช้กิฟตรงท้ายทอยเสียบเข้าไปตรงที่เรามัด มันจะแน่นมากๆเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวหลุดนะ นี่นะคะด้านหลัง ความยาวก็ประมาณเอวเลยนะคะ ชื่อรุ่น ศูนย์หกสอง หกสิบห้าเซนติเมตร ความหนาอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ กรัมหนามากนะคะ รุ่นนี้สำหรับลูกค้าที่ชอบฮาฟวิกหนาๆก็แนะนำเป็นรุ่นนี้นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบ กรัมนะคะ หนามากๆนะคะ นี่หวีได้เลยนะคะ เป็นไหมเกรดพรีเมียมนะคะ เป็นไหมเกาหลีชนิดด้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทนความร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ไหมไม่มีความเงาวิ้งนะคะ ใส่ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ชื่อรุ่น ศูนย์หกสอง นะคะ หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ มีสีสีนะคะ แม่ค้าใส่สีน้ำตาลทองนะ มีดำธรรมชาติ น้ำตาลธรรมชาตินะคะ สีน้ำตาลแดงโค้ก น้ำตาลทองนะคะ กดสั่งในตะกร้าได้เลยนะ ผมข้างหน้านะคะ เราจะปัดมาแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือหาเครื่องประดับมาบังรอยต่อได้เลย หรือจะยกผมจริงนะคะ ขึ้นบังได้เช่นกันนะคะ เราสามารถตกแต่งทรงเพิ่มเติมตามใจชอบเรานะคะ หาที่คาดน่ารักน่ารักมาบดบังรอยต่อก็ได้นะคะ ตามสะดวกคุณลูกค้าลองตกแต่งดูนะคะ เห็นไหมมันจะเนียนมากๆนะคะ ไม่เห็นรอยต่อเลยนะคะ กลมกลืนไปกับผมจริงเราเพราะมันจะเป็นผมข้างหน้านะคะ นี่สามร้อยเก้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีค่ะเบาสบายประหยัดเวลานะคะ